คุณเคยประสบปัญหาหรือไม่เวลาจองห้องซ้อมดนตรี
เฮ้ย อืม
หาห้องซ้อมไม่เจอ
บ้าไปแล้ว
อุปกรณ์ไม่ถูกใจ
บ้านะ
หรือว่าเวลาห้องซ้อมหาที่ตรงใจไม่ได้โทรไปเขาก็ไม่รับอีก
อืม
ปัญหานี้จะหมดไป JYY Music Store
อืม
เว็บไซต์ที่รวมแหล่งห้องซ้อมดนตรีคุณภาพไว้ภายในเว็บเดียวนะครับทุกคน
ได้มาดูวิธีใช้กันเลยครับ
นี่ วิธีใช้นะครับ นี่เข้ามาหน้าแรกก็จะมีแนะนำห้องซ้อมดนตรีแบบเป็นล้านห้องเลยนะครับตรงนี้
จ้า
ให้เราสามารถเลือกได้เลย แต่ถ้าเราไม่ชอบห้องดนตรีตรงนี้ เราอยากจะ search ชื่อที่ร้านที่เราแบบรู้จักอยู่แล้วนะฮะ แล้วนี่เรากด search ตรงนี้ปั๊บแล้วเราพิมพ์หาหานี่ได้เลย นี่เราพิมพ์หาได้เลยนะครับ นี่
ก็จะโขบร้านมาให้
นี่นี่เราก็จะเจอเลยเป็นไง
อืม
นี่
เจ๋งจริงๆฮะ
นี่สมมุตินะครับ เราจะจองที่ร้านนี้ครับเราก็กดคลิกเข้าไปฟึบ
อืม
นี่เข้ามาหน้าแรกนะครับเลื่อนลงมาตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ร้านเขาอยากจะ present นะครับเขาก็จะเขียนไว้เป็นละเอียดยิบนี่
อืม
นี่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นรูปร้านนะครับ นี่แล้วก็จะมีอธิบายอุปกรณ์ดนตรีของร้านที่มีนะฮะนี่มีแอมป์นู้นแอมป์นี้
นี่ฮะบอกยี่ห้อ บอกจำนวน
นี่มี mix อะไรนะฮะนี่และอันล่าสุดนะครับก็จะมีปักหมุด location ไว้นะครับเผื่อคนที่ไม่รู้ว่าสถานที่จริงอยู่ไหนนะครับ นี่แล้วก็มีเบอร์ติดต่อช่องทางติดต่อต่างๆนะครับ
เวลาทำการ
เวลาทำการเลขที่อะไรอย่างนี้ นี่
แล้วจะจองห้องยังไงล่ะครับพี่
นี่การจองห้องนะครับ นี่เรามาหน้าบนสุดครับ นี่เห็นไหมฮะสีเหลืองๆ
อืม
จองงจองห้องจองนี่
จอง
เรากดปั๊บนี่
นี่
นี่ ที่ร้านนี้นะครับ มีห้องซ้อมดนตรีสามห้องสมมติ
สมมติว่ามีห้องดนตรีสามห้อง
สมมติว่ามีห้องดนตรีสามห้องนะครับ
อืม
นี่ห้องที่ไม่ว่างนะครับ ก็จะขึ้นสีแดงแล้วก็ขึ้นวันที่กับเวลาที่ไม่ว่างนะครับผม
แล้วก็ขึ้นด้วยว่าขายจองเนี่ยฮะอ่าอยากจองห้องแรกครับพี่อยากจองห้องแรกครับ
แล้วก็ขึ้นชื่อใช่นี่นะฮะ นี่ฮะ นี่ห้องที่ว่างก็จะขึ้นสีเขียวนะครับ นี่สมมติเราจะจองห้องแรกแล้วก็กดคลิกเข้าไปปั๊บนี่ก็เราก็ต้องใส่ชื่อตัวเองนะครับ นี่ขั้นตอนแรกคือเราต้องใส่ชื่อตัวเองก่อน แล้วก็วันและเวลาที่เราจะไปซ้อมนะครับ
อืม
นี่วันและที่กับเวลาที่เราจะไปซ้อม แล้วเราก็สามารถสแกนจ่ายมัดจำตรงนี้ได้เลย โอ้ย
ครับ
ไม่ถึงนาทีอะนี่
ง่ายมากไม่ถึงนาทีอ่ะ คือสแกนไปปุ๊บนี่คือเด้งหน้ามาเลยว่ามัดจำเท่าไหร่ไม่ต้องถามราคา
นี่ ผมบอกเลยว่า จองง่ายกว่าห้องซ้อมที่ศิลปากรเนี่ยครับ แน่นอน
แล้วแล้วแล้วถ้ากรอกข้อมูลเสร็จอ่ะกรอกลองกรอกข้อมูลสิฮะ
อ่าสมมติเรากรอกข้อมูลครับ นี่สมมติผมชื่อ จี จี Easy อ่ะ
ดีจี easy อ่ะจองจอง
นี่เราจองวันที่ห้านี่ เดือนนี่ปึ๊บ
ครับ เวลาเวลาให้
เวลาเที่ยง
เวลาเที่ยง
เที่ยงครึ่งเนี่ยเที่ยงครึ่ง
ครับ
ปึ๊บ แล้วผมก็สแกนปึ๊บ
สแกนปุ๊บปุ๊บจ่ายตังค์ปุ๊บยังไงฮะ
จ่ายตังค์นี่ confirm booking เรียบร้อยครับจองห้องสำเร็จ
ปุ๊บอ่ะจองสำเร็จ
นี่รอเลยครับ รอไปซ้อมเลย
รอไปซ้อมได้เลยฮะ
นี่แค่นี้แล้วก็นอนชิวๆรอเวลาไปซ้อมได้เลยครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่
สุดยอดจริงเลยฮะ
ชิวฮะ
ทุกคนอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ แล้วเจอกัน